ไอ้ร่างทรงก็ดีไอ้ที่อ้างว่าแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์ผ่านวัตถุของขลังนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยนะคำถามมีอยู่ว่าที่มันแสดงอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายอ่ะผ่านวัตถุอะไรก็ตามแต่รู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ซาตานกำลังหลอกลวงท่านอยู่ วัตถุบูชาของขลังร่างทรงอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยบอกได้เลยพิสูจน์สัจธรรมไม่ได้ไม่เชิงประจักษ์เพราะอะไรเพราะทุกศาสนามีหมดของแบบนี้ย้ำว่าของทุกศาสนามีหมดไอ้ของทรงๆไอ้ร่างทรงผีสิงผีออกผีเข้าอะไรพวกเนี้ยทุกศาสนามีหมดครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ตรงนี้มาพิสูจน์ไม่ได้เลยครับว่าเป็นสัจธรรมถ้าจะพิสูจน์จะต้องพิสูจน์จากสิ่งที่มีหนึ่งเดียวที่ยืนยันความจริงได้และที่ซาตานจะเรียกซาตานจะเรียกภาษามาเป็นมารนะหรือเรียกชัยฏอนอะไรต่ออะไรถ้านับถือศาสนาหนึ่งศาสนาใดเนี่ยนะบอกได้เลยมีแบบนี้หมดครับพระไตรปิฎกอาจจะเรียกว่ามารไอ้ไบเบิลอาจจะเรียกว่าอะไรลูซิเฟอร์หรืออะไรหรือซาตานหรือชัยฏอนเราเรียกชัยฏอนเราเรียกยินเรียกชัยฏอน ถ้าศาสนาหนึ่งศาสนาใดเนี่ยมีไอ้ตัวมารเนี่ยมีหมดครับและหน้าที่มารเนี่ยคืออะไรหลอกคนอันนี้นะหน้าที่มารนี่หลอกคนจะเป็นคริสต์มุสลิมหรือพุทธก็ตามแต่เชื่อเหมือนกันว่ามันมีไอ้ตัวหลอกลวงอยู่เชื่อเหมือนกันนะมีตัวหลอกลวงอยู่ชัยฏอนเนี่ยมันฉลาดถ้ามันขอโทษในภาษาไทยเรียกผีอ่ะถ้ามันมาเป็นผีเป็นยินปรากฏตัวไปเลยนะชุดขาวผมยาวปิดหน้านะคนวิ่งหนีกลัวถ้ามาเป็นผีกลัววิ่งหนีกันแต่ถ้ามันมาแสดงอภินิหารอิทธิฤทธิ์ผ่านอะไรผ่านวัตถุคนเป็นไงคนเข้าหาคนวิ่งเข้าหาคนเก็บไว้กับตัวเลยพกเลยพาเลยใส่ไว้ที่คอเลยใครไปทำอะไรในที่ของมันมันก็แสดง อำนาจใส่คนคนนั้นไม่ว่าจะให้คนนั้นไม่สบายป่วยหรือเข้าฝันหรือแสดงอะไรที่จะเป็นพิษเป็นภัยต่อคนคนนั้นเช่นเราเรียกในภาษาไทยว่าเจ้าที่อยู่เส้นเจ้าที่ไหว้เจ้าที่ใช่ไหมคำว่าเจ้าที่เวลาพูดถึงตรงนี้นะนึกถึงกุรอานอายะหนึ่งได้ที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในสุเราะห์ยินสุเราะห์ที่72อายะที่6นะสุเราะห์ยินนะมีสุเราะห์หนึ่งชื่อสุเราะห์ยินเลยนะ สุเราะห์ที่72อายะที่6โองการที่6วะอันนะฮูกานะริจาลุมมินันอินซิยะอูซูนะบิริจาลิมมินันจินนิฟะซาดูฮุมรอฮะกอแท้จริงและแท้จริงมนุษย์บางคนเนี่ยเคยขอความคุ้มครองจากยินเคยขอความคุ้มครองจากยินดังนั้นพวกเขามนุษย์จึงทำให้พวกยินเนี่ยยิ่งพยองมากยิ่งขึ้นไปขอความคุ้มครองกับมันมันทำให้มันเฮี้ยนภาษาไทยเฮี้ยนยิ่งพยองมากยิ่งขึ้นมนุษย์ไปขอความคุ้มครองจากยินเห็นไหมไปขอความคุ้มครองจากยินมันเหมือนกับบ้านเราประมาณเจ้าที่เอาของไปเส้นเจ้าที่ขอความคุ้มครองอย่าทำอะไรเราเลยนะนู่นนี่นั่นหรือก็มีอะไรประจำบ้านอะไรเงี้ยนั่นแหละเพื่อให้ยินไปสิงอยู่ในนั้นชัยฏอนไปสิงอยู่ในนั้นเนี่ยมันแสดงอิทธิฤทธิ์มันแสดงอำนาจของมันผ่านวัตถุ เมื่อมันแสดงแบบเนี้ยคนเนี่ยที่ไม่ได้เชื่อแบบเรานะคนที่ไม่ได้เชื่อแบบเราเวลาเจออะไรแบบเนี้ยก็สติแตกไงสติแตกไม่รู้จะยังไงชัยฏอนก็รอกระซิบอยู่แล้วทำแบบนี้สิชัยฏอนมากระซิบทำแบบนี้สิทำอย่างนั้นสิ เอาอันนั้นไปเส้นสิเอานี้ไปถวายสิแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะนู่นนี่นั่น